ส่วนเรื่องนี้ค่อนข้างจะสะเทือนใจบรรดาคนรักสัตว์เอามากๆเลยนะคะพี่บ๊อบในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีหญิงคนหนึ่งเธอเอาน้องกระต่ายเอาน้องแมวมานั่งขอทานแล้วก็มานอนอยู่ที่บริเวณป้ายรถเมล์เป็นที่น่าเวทนาสุดๆไปเลยค่ะ
อืม
เนี่ย อากาศมันร้อนด้วย แล้วมัดมันอยู่แบบนี้
ไม่ได้มาค่ะหนูปล่อย แมวมีเฉย
สงสารเขาอ่ะมันร้อน
หลายคนที่เห็นคลิปนี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสงสารเพราะช่วงนี้ก็อากาศร้อนแล้วเธอไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะนอกเหนือจากน้องกระต่ายน้องแมวเธอยังมีลูกด้วยนะคะ
อืม
เอาลูกมานั่งขอทานด้วยค่ะคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook กลุ่มคนช่วยเหลือสุนัขและแมวซึ่งก็จะเห็นหญิงรายหนึ่งพร้อมกับลูกสาวข้างๆในตะกร้าเนี่ยก็จะมีแมวกับกระต่ายด้วยพร้อมกับเขียนป้ายบอกขอให้ช่วยค่าอาหารหน่อยเจ้าของคลิปเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เนื่องจากเห็นแล้วรู้สึกสงสารเพราะอากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากนะคะแถมเมื่อมองเข้าไปดูในตะกร้าเนี่ยจะเห็นว่าน้องแมวเนี่ยถูกมัดเอาไว้ด้วยเธอก็พยายามจะพูดจาหวานล้อมเพื่ออยากจะเข้าไปช่วยเหลือเรื่องของอาหารแมวแล้วก็พยายามจะขอที่อยู่แต่เจ้าตัวก็พยายามเลี่ยงพูดเชิงปฏิเสธผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ถนนแจ้งวัฒนะตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะพบบุคคลที่อยู่ในคลิปชื่อว่านางสาวณัฐธินีอายุ 30 ปีและลูกสาวของเธออายุ 4 ขวบพร้อมกับแมว 3 ตัวแล้วก็มีกระต่ายสีดำอีก 1 ตัวนั่งอยู่บนทางเท้าแล้วก็มีกระดาษเขียนเป็นข้อความนะคะบอกว่าช่วยค่าอาหารน้องแมวหน่อยค่ะ และค่าอาหารกระต่ายหน่อยค่ะน้องไม่มีอาหารกินค่ะน้องน้อยเดินไม่แข็งแรงค่ะโอนเข้าบัญชีได้ค่ะรักน้องให้มากรักน้องให้นานรักน้องให้สุดรักน้องให้มากจนวันสุดท้ายเขียนแบบนี้ค่ะผู้พบเห็นก็เป็นที่เวทนามากนางสาวณัฐธินีเนี่ยเธอบอกว่าเธอเช่าบ้านอยู่กับสามีอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวๆหลักสี่มีลูกสาว2
อืม
คนคนโต10 ขวบคนเล็ก4 ขวบที่พามานั่งขอทานด้วยนะคะแต่ว่าที่บ้านของเธอนี่มีแมวเลี้ยงไว้ถึง9
ครับ
ตัว
อื้อฮือ
แล้วตอนนี้ตัวเธอกับสามีตกงานภาระที่มีคือค่าเช่าบ้านค่ะเดือนหนึ่ง 2,500 บาทยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟอีกนะคะแล้วตอนนี้เธอไม่มีเงินซื้ออาหารให้น้องหมาให้น้องแมวกับน้องกระต่ายเลยตัดสินใจพามานั่งขอค่าอาหารค่ะทำแบบนี้มา14 วันแล้วแต่ละวันก็จะพาน้องแมวแล้วก็พาลูกสาวมานั่งขอค่าอาหารนั่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงที่แดดร้อนๆค่ะ
อื้อฮือ
ยาวไปเลยจนถึง2 ทุ่มเขาบอกว่าวันหนึ่งได้300บ้างบางวันได้สูงถึง
ครับ
2,000 บาทค่ะ
แล้วเราไม่ได้ทำงานอะไรเลย ไม่ได้ทำ แล้วแฟน แฟนตอนนี้ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าหัวเข่าเขา ล้มบ่อยก็เลยทำไม่ไหว แล้วที่บ้านเลี้ยงแมวกี่ตัว 9ค่ะ 9 ตัวเลยเหรอ แล้ววันวันได้เยอะไหมที่เราได้เยอะไร บางทีก็ได้แล้วแต่จะได้บางทีก็ได้300บางทีก็ได้
ผู้ที่โพสต์คือนางสาวสวนีค่ะ
อืม ครับ
เธอบอกว่าจริงๆเธอเนี่ยทำงานอยู่ซอยข้างๆพอเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ชอบเอาน้องแมวเนี่ยมาขอเงินมานั่งอยู่ตรงนี้เป็นประจำเลยเหมือนเอามาทรมานเลยเพราะว่าเอามานั่งตรงนั้นก็ร้อนก็ร้อนสงสารนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เอาแมวมาทำแบบนี้เห็นแล้วรู้สึกสงสารรับไม่ได้พยายามจะถามเรื่องของที่อยู่แล้วว่าอยู่ไหนคืออยากจะตามไปช่วยเหลืออยากจะเอาไปเลี้ยงดูแต่เหมือนว่าเธอปฏิเสธเธอบอกว่าอยากจะช่วยเรื่องของอาหารของน้องแมวนะแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากเราค่ะ
อืม อืมครับ